เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Solar Smash วันนี้เราจะมาทำลายดาวโลกแบบสุดพิสดารกันนะครับเริ่มจากยิง missile สีแดงไปก่อนปรึบไปเลย missile ระเบิดนะครับกำจัดมนุษย์ไปได้ 11 ล้านคนแล้วนะครับโอ้โหเพิ่มเป็น 40 ล้านดูได้เวลาอวสานโลกแล้วตูมอย่าดูถูก missile ขนาดจิ๋วล่ะมันสามารถทำลายโลกไปครึ่งโลกได้เลยตอนนี้ปาไป800 กว่าแล้วครับโอ้โห1 billion แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอาวุธอันอื่นดีกว่าว่าจะเร็วกว่านี้ไหมส่งจานดาวเทียมไปนะครับบุกโลกดูว่ามีความรุนแรงแค่ไหนนะครับจานดาวเทียมก็ไปอยู่ตรงหน้าโลกนะครับแล้วก็ยิง missile อ๋อไปใกล้ๆแล้วค่อยยิงนะครับตอนนี้8ล้านแล้วโอ้โหรวดเร็วทันใจ12ล้าน17 25ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวส่งไปหลายๆลำดีกว่าเผื่อจะแบบว่าโจมตีได้หนักขึ้นนะครับโจมตีโลกให้แหลกสลายเลยแต่ดูเหมือนว่า missile สีแดงจะแรงกว่านะครับหรือว่าเราเรียกมาน้อยเกินไปเดี๋ยวลองเรียกมาเป็นฝูงดีกว่าไปเลยฝูงจานดาวเทียม missile ดูซิว่าถ้ามีจำนวนมากนะครับจะแรงไหมไปเลยก็ต้องแรงอยู่แล้วสิพี่เพราะว่ามีจำนวนมากไงดูยิง missile มาถล่มโลกเลยปุ๊บโอ้โห1 billion อย่างรวดเร็วนะครับ2 billion แล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเครื่องเราจะรับไหวไหมตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือน frame rate จะเริ่ม drop แล้วอะมา3ล้านแล้วนะครับตอนนี้โลกเป็นแบบว่าทะเลเพลิงแล้วเรามาเปลี่ยนรูปร่างของโลกดีกว่าเดี๋ยวเราเลือกความแรงระดับ5ก็พอนะโอเคไปเลยเจอดูโอ้โหรวดเร็วทันใจมาทุกคนยิง beam นะครับอันนี้เรามายิงด้านข้างกันบ้างดีกว่าเจอให้มันเป็นวงกลมก่อนนะครับวืบวืบลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับอันนี้เราจะยิงให้มันเป็นวงกลมก่อนนะครับแล้วเราจะทำเป็นรูปดาวกัน เราเก็บตกก่อนนะครับตรงนี้จืดจืดจืดโอ้โหพอตีกรอบแล้วง่ายขึ้นมากเลยเนี่ยไปแล้วนะครับครึ่งโลกนะครับเหลืออีกซีกหนึ่งนะครับฝั่งนี้มาเราทำลายเลยจืดเดี๋ยวนะเราใช้อาวุธอื่นมากดีกว่าเป็นพวกแมลงนะครับไปเลยเจ้าแมลงบืบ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 ไปแล้วเจ้าแมลงแทะโลกนะครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะครับแมลงแทะโลกอันนี้โอ้โหรุนแรงมากๆตอนนี้นะครับไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่แล้วนะครับก็แน่นะสิใครจะไปอยู่ได้เล่าแมลงเยอะขนาดนี้ <laughs> โลกตอนนี้ไม่เหลือซากแล้วนะครับโอ้ดูไปดูมาเหมือนหน้าคนยิ้มอยู่เลยโลกก็กลายเป็นวงกลมแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอปรับความแรงนะครับให้ damage มันเบาบางมากขึ้นงั้นหรือว่าอันนี้มันเป็นความหนาของเส้นทุกคนเอาสักเท่าไหร่ดี 2.5 ละกันนะครับเอาละยิงจืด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 เราจะทำโลกให้เป็นรูปดาวนะครับดูซิว่าจะทำได้ไหมวืบไปทางนี้หน่อยฟืบอันที่2นะครับลงมาวืบเอาประมาณตรงวงกลมนี้มันจะเป็นรูปดาวไหมเนี่ยดูลักษณะแล้วเหมือนไม่ใช่รูปดาวเลยอ่ะเหมือนไวรัสอะไรก็ไม่รู้ โอ้ไงเหมือนว่าเหมือนไหมเหมือนไวรัส <laughs> โอ้อะไรเนี่ยเราจะทำรูปดาวนะครับแต่ดันกลายเป็นไวรัสซะงั้น เหลืออันสุดท้ายนะครับวืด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 เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อโลกใบใหม่ได้นะครับว่าโลกนี้จะชื่อว่าอะไร อ๋อเราลืมไปต้องยิงตรงกลางด้วยนี่จะเหมือนรูปดาวทันทีฟืบฟืบนี่ยิงตรงกลางด้วยนะครับเป็นไงก็ไม่เหมือนรูปดาวอยู่ดีนะครับ <laughs> เอ้ยแต่ใกล้เคียงจริงๆแล้วเราไม่ต้องยิงโลกเป็นรูปดาวก็ได้นะทางเกม Solar Smash ที่อัปเดตใหม่เนี่ยเขามี Star World นะครับเป็นรูปดาวมาให้เลยนี่แล้วก็กดเข้าไปนะครับเป็นไงง่ายมาทุกคนโลกกลายเป็นรูปดาวแล้วเราเมื่อกี้ยิงทำไมเนี่ย <laughs> นี่ครับไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้อยากลองดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่าโลกรูปดาวเนี่ยจะแข็งแกร่งไหมเอาแมลงไปกินก่อน โอ้เริ่มกระตุกนะครับไม่รู้ว่าเครื่องจะค้างหรือเปล่า <laughs> เอาไปหลายตัวมากนะครับเอาหนอนต่างดาวไปแทะโลกดีกว่าโอ้ดูเหมือนว่าจะมี barrier เกาะป้องกันนะครับตอนนี้เจ้าแมลงทั้งหลายนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับกำลังเจาะ barrier อยู่เดี๋ยวเราเอา missile แบบใหม่นะครับยิงโลกก่อนละกันตอนนี้ประชากรนะครับ 0M นะครับโอ้โหโจมตีประชากรไม่ได้เลยเพราะ barrier ป้องกันไว้นะครับงั้นมันต้องมีวิธีทำลาย barrier สินะหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้กลมๆตรงกลางทุกคนมันเลี้ยง barrier เอาไว้อยู่นี่ขนาดใช้3อาวุธแล้วนะเนี่ยยังเจาะไม่เข้าเลยงั้นเรารวบรวม damage นะครับไปไว้ตรงกลางที่เดียวเลยฉันว่าฉันคิดไม่ผิดมันต้องเป็น barrier ตรงกลางแน่ๆนั่นไง ระเบิดไปแล้วนะครับใช่ไหมหรือว่าระเบิดของเรา อ้าว barrier หายไปแล้วนะครับเราสามารถทำลายโลกได้แล้วนี่เพราะว่าประชากรเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับนี่ไงตัวเลขขยับอย่างรวดเร็วนะครับ1 billion 2 billion 3 billion 4 billion แล้วนะครับโอ้โหปาไป5เอามาแลกกัดกินไปเจ้าดาวดาวอะไรเนี่ยดาวโลกนะครับ <laughs> โอ้ดาวที่เป็นรูปโลกไม่ใช่สิโลกที่เป็นรูปดาวมาครับอันนี้เราจะเน้นยิงตรงกลางเลยวันนี้อย่างกับปืนกลแน่ทุกคน นี่มันแกตลินหรือเปล่าเนี่ยเจ้า barrier จงสลายไปซะเอาล่ะต่อไปใช้อาวุธอะไรดีนะ beam เหรอ beam แช่แข็งยังไม่เคยใช้นะครับลองแช่แข็งดูจืดแช่แข็งโลกนะครับ <laughs> นี่ครับโลกกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วนี่มันขั้วโลกเหนือนี่เดี๋ยวฉันจะทำให้โลกนี้กลายเป็นขั้วโลกเหนือให้หมดเลยตรงขอบดาวตรงนี้ด้วยวืบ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 ต้องทำให้เป็นสีขาวให้หมดนะครับแช่แข็งให้หมดเลยเหลือตรงนี้อันสุดท้ายแล้วทุกคนปืบปีกอันสุดท้ายนะครับแล้วก็ลองพลิกอีกด้านหนึ่งพระอาทิตย์อยู่ฝั่งไหนฝั่งโน้นนะครับตรงนี้มันจะมืดๆหน่อยนะครับทุกคนโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนเราจะพลิกดาวให้ดูนะนี่ดาวโลกของเรากลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วสวยงามมะมาอันต่อมาเดี๋ยวเราใช้ยานยิงบ้างดีกว่าเข้าไปยิง barrier ใกล้ๆนะครับดูซิว่าจะทะลุ barrier ได้ไหมเหมือนความแรงมันไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็ความถี่ในการยิงนะครับในการออกอาวุธมันได้แบบนิดเดียวเองอันนี้เป็นทัศนศึกษาละกันนะครับให้ดูโลกใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงกับดวงดาวนี่ครับระยะประชิดมากๆเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนเนี่ย หาประเทศตัวเองไม่เจอนะครับปลุกยักษ์ที่อยู่ในตะเกียงดีกว่าเจ้าจินนี่ฉันขอพรหน่อยช่วยทำลายโลกนี้ให้หน่อย
ได้เลยตามสั่งหมัดเดียวจอด
ไหนบอกหมัดเดียวจอดเนี่ย <laughs> ใครจอดเนี่ยจินนี่จอดนะครับ <laughs> อะไรเนี่ยสงสัยต้องเรียกจินนี่มาหลายๆตัวแล้วมาจินนี่จัดการเลยจินนี่ 2-3 ตัวเอ๊ะแต่ว่าทะลุอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าเราสังเกตตัวเลขนะครับประชากรลดลงนั่นไงโลกแหว่งแล้วนะครับอ๋อจินนี่พลังแบบว่าแรงสุดๆไปเลยนะครับตอนแรกนึกว่าแบบว่าตีแล้วมันไม่ไปนะครับอันนี้จินนี่กินหรือว่าจินนี่ต่อยเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่าจินนี่จะเก็บกินนะครับ
กรอบกรอบอร่อยจังเลยโลกใบนี้
จินนี่นี่มันดาวโลกนะไม่ใช่โดนัทนี่ครับดูสภาพดาวโลกเหลือแบบว่าเป็นเศษเสี้ยวแค่นั้นเองนะครับทุกคน ลองอีกเวอร์ชั่นมาดีกว่านะครับเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นวงแหวนให้ดูแบบใกล้ๆนะครับซูมเข้ามาเลยนี่เป็นยังไงอย่างกับสวนสนุกแน่ roller coaster ปะเนี่ย <laughs> งั้นต้องเจอกับปลาหมึกเอเลี่ยนมาเลยนี่ครับข้ามมิติมาจัดการเลยนะครับมาเป็นกองทัพเลยโอ้โหมันคุ้นๆมากเลยนะครับ warp มาเหมือนแบบว่า Avengers Endgame เลยนะครับอันนี้ไม่มี barrier นะครับสบายๆดูสิก็เสียแหวนไปแล้วนะครับ1วงนะครับเป็นแหวนโลกด้วย <laughs> เปลี่ยนอาวุธบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเอา black hole ใส่เข้าไปนะครับมา black hole มาเลยดูดโลกเข้าไปนะครับโอ้โหตอนนี้โลกไหม้เกรียมมากเลยนะครับอันนี้หันข้างให้ดูนะครับก็แน่นะสิโลกเหลือเท่านี้ประชากรจะอยู่ได้ยังไงเรานะเอาอันนี้ดีกว่าเศษอุกกาบาตนะครับโยนไปเลยจุดๆมาเป็นกองทัพอุกกาบาตนะครับโอ้โหแค่นี้ยังต้องใช้อุกกาบาตอีกเหรอเนี่ย <laughs> เอาโอเคทุกคนก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับทำลายโลกแบบว่าไม่เหลือนะครับเหลือเศษนิดนึงนะครับเอาให้หมดก่อนก็ได้โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนพี่ต่อตอปิโดขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเวิ้งว้างสุดๆเลยนะครับดูไม่มีโลกแล้ว